ผมได้ลงจากรถแท็กซี่ที่ผมนั่งมาบ้านป้า ป้าของผมใจดีมาก ตอนนี้ป้าเปิดประตูต้อนรับผมแล้วชิบหายแล้วมันพร้อมกับค้อนรถเพื่อนอย่าเพิ่งไปรอกูก่อนเฮ้ย ผมเริ่มเกลียดป้าแล้ว ยังไงภาษาเทพ ขนาดเทพยังงงว่ากูพูดอะไร นกน้อยมากับแก พี่นี่ป้าอุ้ยเดินอย่างเร็วป้าใจเย็นผมมาทักทายป้าผมมาหาป้า อุ้ยคอป้าเป็นไรคอ ทุกคนครับถ้าผมเก็บเศษตังค์ตรงนี้จะไม่มีใครตามผมใช่ไหม ผมเชื่ออย่างนั้น ช่วยกูด้วยกูโดนป้าที่ไหนไม่รู้อยู่ดีก็โผล่มา ป้าต่อยกับผมมือเปล่าเปล่า วันสุดท้ายผมรู้สึกดีว่ะผมจะไม่ต้องทรมานต่อไปละ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นชั้น2บ้างนะว่ามีอะไรอยู่ข้างบนบ้างผมยังไม่เคยขึ้นเลยเวลาจะขึ้นผมก็โดนไอ้นั่นไอ้ป้าเวรนั่นน่ะเอาถือค้อนแล้วมาตบผมอ่ะ ผมตื่นมาเห็นป้าเอาอะไรมาหน้ากากอะไรวะขอดูแป๊บเฮ้ยหน้ากากมันลิงอย่าบอกนะตำนานลิงบาบูลาย กูรู้สึกมีความสุขว่ะกูได้ไปสู่สุคติสักทีกูไม่อยู่แล้วโรงเรียนเหี้ยเลยนะ ผมนะไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว แค่แม่ชีหรือป้าคนนี้มันเอาผมไม่ลงหรอกเพราะผมน่ะเป็นพวก introvert เฮ้ยไม่ใช่ เพราะผมเฮ้ยมาแล้วชิบหายแล้วมันจะไม่เห็นกู มันไม่เห็นกู ภาพจำยังชัดเจนกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยผมแค่มาผิงไฟเองผมแค่หนาวเฮ้ยป้าผมแค่หนาวเอง